เที่ยวนี้ชิงชนะเลิศก2นะครับน้ำ3
อยากเอาลองเก็บตังค์อยู่ลองอย่างเดียว เที่ยวแรกลองหมดแล้ว4,000เที่ยวนี้ลองไป200
น้ำเงิน <laughs> ได้น้ำเงิน
ผมได้ยินเสียงลุงเล็กอะผมรู้แล้วเช้าไม่เคยชนะใคร
เหลือทั้งสองลำ
เพราะว่า นี่คือเรือวัฒน
เที่ยวชิงชนะเลิศ ประเภทกรครับ30 ฝีพายนะครับระหว่างพรพระแก้วกับเจ้าแม่ประดู่ทองนะครับ ก็ แพ้ชนะกันไปคนละ1เที่ยวนะครับ พรพระแก้วจับฉลากได้ สายน้ำน้ำเงิน เจ้าแม่ประดู่ทองได้สายน้ำแดงนะครับ เที่ยวที่3นะครับ
ไปถึงท่านพระอาจารย์ด้วย พรพระแก้วแข่งที่ไหนเราก็นึกถึงท่านตลอด
มาดูคู่ชิงก2ครับออกมาแล้วครับผม
ออกมาแล้วจ้า โอ้ว่าปัดแพ้พัฒนากันคนละหนึ่งเที่ยวน้ำหนึ่งคุยไม่รู้เรื่องน้ำสองก็ไม่คุยไม่รู้เรื่องมีน้ำสามเลยน้ำตักกระคุณชายเกกำลังตั้งจากก็ตะขามร่องน้ำแดงของกำลังมีสิทธิ์ร่องน้ำไม่มันถึงไม่ออกแต่
สูสีครับสูสี
น้ำกันยังไปอ่ะ น้ำกันยัง กินน้ำกันยัง กินน้ำกันยังอ่ะ เหนื่อยหน่อยเที่ยวนี้เหนื่อยหน่อย ลูกเล็กจับฉลากไม่ดี
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับของร่องน้ำน้ำเงินครับตัดสินในทีมเรือพรบารมี10 ทิศอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ประเภทก2พรปารมี10ทิศนะครับเรือจากเชียงราย ได้แชมป์ประเภทก2นะครับส่วน
การเรือ ทีมนะครับที่วันนี้
ศักดิ์มงคลชัยได้อันดับ2นะครับ
ได้ใจชนะใจท่านผู้ชม นะครับ